ให้เราสรรเสริญแล้วก็นมัสการพระเจ้าในบทเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะด้วยการนมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา
เราจะโมทนาพระคุณ ทรงการุณ อยู่เหนือชนนา เราจะร้องเพลงสรรเสริญท่ามกลางปวงประชา เพราะความรักพระองค์มั่นคง ดำรง พร้อมทุกเวลา และพระองค์ดำรงความสัตย์ซื่อตรงสุดล้ำพันนา เราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์สุดดวงใจ ขอให้พระเกียรติจงมีแด่ องค์จอมราชา เราจึงสรรเสริญเทิดทูน พระองค์สุดดวงใจ ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระเกียรติ จงมีแด่ องค์จอมราชา
เราจะร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเราจะโมทนาพระคุณ
โมทนา พระคุณ
ให้เราร้องด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าของเรา
อยู่เหนือชนนา เราจะร้องเพลงสรรเสริญท่ามกลางปวงประชา
เพราะว่าความรักของพระองค์มั่นคง
เพราะความรักพระองค์มั่นคง ดำรงพร้อมทุกเวลา และพระองค์ดำรงความสัตย์ซื่อตรงสุดล้ำพันใด เราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์สุดดวง ใจ
ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์
ขอให้พระเกียรติจงมีแด่ องค์จอมราชา เราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์สุดดวง ใจ
เรายกพระเกียรติพระองค์
ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระเกียรติ จงมีแด่ องค์
ในเวลานี้ขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นค่ะเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันเราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์
เราจึงสรรเสริญเทิดทูน พระองค์สุดดวง ใจ ขอให้พระเกียรติจงมีแด่ องค์จอมราชา เราจึงสรรเสริญเทิดทูน พระองค์สุดดวง ใจ ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระ เกียรติ ขอให้พระเกียรติ จงมีแด่ องค์จอมราชา ขอให้พระเกียรติ จงมีแด่ องค์จอมราชา
เอเมนเราขอบคุณพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะในพระธรรมสดุดีบทที่ 95 นะคะอันนี้เป็นฉบับแปลใหม่เราอ่านด้วยกันค่ะพี่น้อง 1 2 3 มาเถิดเรามาเปล่งเสียงร้องด้วยความยินดีถวายแด่พระผู้เป็นเจ้ากันเถิด เรามาส่งเสียงร้องอันรื่นเริงแด่ศิลาความรอดพ้นของเราเถิด เราไปเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อกล่าวขอบคุณพระองค์เรามาร่วมเปล่งเสียงอันรื่นเริงถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญเพราะพระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งกษัตริย์ผู้ใหญ่ยิ่งเหนือเทพเจ้าทั้งปวงเอเมนสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา
พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืด แสงพระองค์ฉาย
ใช่แล้วพระเจ้าดี
พระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา
ตลอดเวลา เอเมนขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าดีตลอดเวลา
พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ฉายพระเจ้าดี พระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา จะเราเดินผ่าน ภูเขามืดมน และปัญ มารุมล้อมเรา อย่าได้กลัว พระองค์ทรงนำเรา และรักษาเราให้มั่นคง พระองค์สัญญา จะไม่ทอดทิ้งเรา หรือเพิกเฉยเรา และถ้อยคำนั้นพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉันพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ฉายพระเจ้าดี พระเจ้าดี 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 ตลอดเวลา
ก่อนนั้นเราเป็นคนบาป
ก่อนเป็นคนบาป ไม่มีค่าเลย เพื่อพวกเราพระองค์ยอมตาย เจิมเราด้วยไฟ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงยืนยันและเป็นพยาน ความรักพระองค์
เอเมนเป็นนิรันดร์กาลฮาเลลูยา
เป็นนิรันดร์กาล และความเมตตา ไม่เคยหมดสิ้นไปพระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉันพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ฉายพระเจ้าดี พระเจ้าดี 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 ตลอดเวลา
พระเจ้าดีตลอดเวลาให้เราร้องด้วยกันค่ะ
พระเจ้าดี
เอเมน
ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ฉายพระเจ้าดี พระเจ้า
พระองค์ทรงแสนดี
เจ้าแสนดี พระเจ้าดี
เราบอกว่าพระองค์ทรงแสนดี
พระองค์แสนดี
เอเม น
พระเจ้าดี ตลอดเวลา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเรารู้สึกอย่างนั้นไหมคะพี่น้องว่าพระเจ้าของเราดี เอเมนเราขอบคุณพระเจ้านะคะเราจะนมัสการพระเจ้าของเราผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีตลอดกาลของเรานะคะเอเมน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าทรงแสนดี ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้อง
พระเจ้าแสนดีและพระเมตตาทรงมีถึงนิรันดร์กาล พระเจ้าแสนดีและพระเมตตาทรงมีถึงนิรันดร์กาล
ชนจากทุกชนชาติ
ชนจากทุกชนชาติและหลากเหล่าภาษา พากันเข้ามาต่างยกย่องสรรเสริญนมัสการ
นมัสการพระองค์
ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น โอ้ นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น พระเจ้าดี
ฮาเลลูยา เราสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าแสนดี
พระเจ้าแสนดีและพระเมตตาทรงมีถึงนิรันดร์กาล
ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยความเชื่อ
พระเจ้าแสนดีและพระเมตตาทรงมีถึงนิรันดร์กาล
เมน
ชนจากทุกชนชาติและหลากเหล่าภาษาพากันเข้ามาต่างยกย่องสรรเสริญนมัสการ
นมัสการพระเจ้า
ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น โอ้ นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น
นมัสกา
โอ้
ร
นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น
นมัสการ
นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น พระเจ้าดี
ฮาเลลูยาเอเมน เพราะพระเจ้าของเราแสนดีค่ะพี่น้อง ฮาเลลูยาเราร้องด้วยกันพระเจ้าของเราดี
พระเจ้าดี ทุกเวลา ทุกเวลา พระเจ้าดี พระเจ้าดี ทุกเวลา ทุกเวลา พระเจ้าดี
พระเจ้าดี
พระเจ้าดี ทุกเวลา ทุกเวลา พระเจ้าดี พระเจ้าดี ทุกเวลา ทุกเวลา พระเจ้าดี ชนจากทุกชนชาติและหลากเหล่าภาษาพากันเข้ามาต่างยกย่อง
สุดใจของเราพี่น้อง
นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น นมัสการ ฮาเลลูยาฮาเลลูยานมัสการอย่างที่ทรงเป็น อย่างที่ทรงเป็น อย่างที่ทรงเป็น พระเจ้าดี
ฮาเลลูยา เอเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแสนดีในชีวิตของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาอย่าให้ปากของเราได้ขาดเสียงสรรเสริญพระองค์เลย
ราชา ของดวงใจ เป็นภูเขาที่ฉันวิ่งไป และน้ำมาฉันกล้าหายเป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นลมเหงาที่ซ่อนพ้นภัย ไถ่ถอนชีวิตเป็นไทยเป็นเสียงเพลงของ
เราร้องด้วยกันเพราะพระองค์ดี
พระองค์ ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ องค์ราชา ของดวงใจ เป็นดังสายลมพัดเรือใบ สมอที่ยึดมั่นใจเป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นดังไฟไหลเวียนในฉัน เป็นเสียงสะท้อนคืนวันเป็นเสียงเพลงของฉัน พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้
ร้องพระองค์ดี
พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ องค์ราชา ของดวงใจ เป็นภูเขาที่ฉันวิ่งไป แหล่งน้ำเมื่อฉันกระหายเป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นร่มเงาที่ซ่อนพ้นภัย ไถ่ถอนชีวิตเป็นไทยเป็นเสียงเพลงของฉัน พระองค์ดี ดี โอ้
ร้องพระองค์ดี
พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้
ให้เรายกพระนามของพระองค์ด้วยกันพี่น้อง
ดี
โอ้พระองค์ดีพระองค์ดี
ดี โอ้
พระองค์ดี
พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้
พระองค์ไม่เคยทำให้เราเสียใจพระเจ้า ฮาเลลูยา
เพราะพระองค์ไม่เคยเลยไม่เคยท เราเสียใจ
ใช่แล้วพระองค์
เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
พระองค์ชื่ออะไรนะ
เพราะพระองค์ไม่เคยเลย
พระเจ้าพระองค์ไม่เคยทำให้เราเสียใจพระเจ้า
ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
ใช่แล้วพระองค์ไม่เคยทำให้เราเสียใจพระเจ้า
เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
พระองค์ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ พระองค์ดี ดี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 
ทั้งชีวิต
พระองค์ทรงซื่อสัตย์
ใช่แล้วพระองค์หมดทั้งชีวิต
พระองค์ทรง
พระองค์ทรงดี
แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี ข้าจะร้อง
ถึงความดีของ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์
หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี ข้าจะร้องถึงความดีของ
หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ฮาเลลูยา
หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี ข้าจะร้องถึงความดีขอ งพระองค์ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดีพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการ สรรเสริ
เอเมนเอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราขอบคุณพระเจ้า